ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่อง Yoshitake กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่อยู่คนละค่ายกับค่ายเกมก่อนๆที่เราเล่นมานะคะ คือค่ายนี้เป็นชื่อว่าเอ่อ Century Game นะคะ แล้วเกมนี้ก็เป็นเกมที่ชื่อว่า Idle Courier Tycoon นะคะ ก็ลองมาดูเกมค่ายอื่นกันบ้างนะคะ ว่ามันน่าเล่นหรือเปล่า แล้วก็เกมนี้ก็เป็นเอ่อ Editor Choice ด้วยนะคะ ก็น่าเล่นเหมือนกันนะคะ มาลองดูกันเลย แล้วก่อนอื่นนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้ขอห้าไลค์เหมือนเดิมแล้วกันนะคะห้าไลค์เหมือนเดิม โอเค ขอบคุณมากค่ะ ดูกันเลย อันนี้นะคะน่าจะเป็นเกมแนวแบบว่าเป็นแนวโลเอ่อโรงงานแล้วก็แบบว่าส่งของอะไรหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะคะ รถแวนรถตู้เข้ามาแล้วไหนดูสิไอ้นี่เสียงเกมมันไม่มีอะไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันเอาไว้เดี๋ยวแก้ให้แล้วกัน <laughs> ดูอย่างนี้ไปก่อน โอเคเขาบอกว่าเวลารถรถบรรทุกเนี่ยมันขนสินค้ามามันจะโหลดโหลดสินค้าอัตโนมัติเข้าโรงงานแพ็กเกจของเราอะไรมานี้นะ อ่า มีนี่นี่เวลาโหลดเหรอ อ๋อ นี่มาแล้ว อ๋อ อ๋อ มันจะไปตามสายพานเราต้องทำไงบ้าง เขาบอกว่าสินค้าเหล่านี้เป็นเครื่องเขียน ดังนั้นเราควรจัดเรียงให้ไอ้เข้าเครื่องบรรจุเหมือนกับแบบเข้าเครื่องบรรจุแพ็กเกจทีเดียวหรือเปล่า อ่า อันนี้เครื่อง แล้วก็แพ็กเกจ เริ่ม packaging เนี่ยเป็น เป็นแบบกระบวนการที่ เป็นกระบวนการที่แบบว่าสำคัญนะคะ ที่เราจะหาเงินได้จากลูกค้านั่นเอง อ๋อ ก็เวลาก็มีรถมาส่งของใช่ไหมรถส่งของเอาเครื่องเขียนแล้วก็เข้าโรงงานเราเหมือนโรงงานเราเป็นคนทำ packaging อะใช่ป่ะ แล้วก็เอาเครื่องเขียนมาแพ็คแพ็คแล้วก็ส่งลูกค้าอะไรประมาณนี้มั้ง อ่า แล้วก็มีการอัปเกรดนี่อัปเกรดได้ ก็จะเร็วขึ้นโอ้ <laughs> ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นด้วย <laughs> เดี๋ยว เครื่องมันไม่ได้เพิ่มขึ้นนะเว้ย แต่เป็นความเร็วพนักงานเพิ่มขึ้นอะไรอย่างงี้เขาให้เพิ่มไปถึงไหนเนี่ย โอเค ออกได้แล้ว มีเครื่อง pack machine มีรถคันใหม่มา อันนี้มีรถบรรทุกรอ รอกำลังโหลดสินค้า มันต้องมีช่องเพิ่มใช่ไหมล่ะ เออ แล้วก็เปิดช่องเพิ่ม สร้าง สร้างช่อง ช่องไว้แบบรางส่งของอะไรเงี้ย มันจะได้ไม่ต้องรอนาน เออ ต่อไปเป็นอะไร อันนั้นเป็นเครื่องเขียนนะ อืม โอเค แพ็คทำแพ็กเกจ อ๋อนั่นมันเป็นเครื่องเขียนเหมือนกันเหรอ อัปเกรด sorter อัปเกรดตัวเรียงสินค้า มันจะเร็วขึ้นเหรอ อ๋อ การแบบรางมันจะเร็วขึ้น นี่ดูผลประกอบการหรือเปล่า ไม่ใช่ นี่ package speed น้อย สิบห้ากล่องต่อ สิบห้ากล่องต่อนาที นี่เป็นออเดอร์สินค้ามารับเงินได้ที่นี่ โอเค โอเค พอเข้าใจแล้ว ก็เรื่องแบบว่า interface ก็คล้ายๆเกม idle ทั่วไปแหละที่เราเคยเล่นกันก่อนหน้านี้ แต่ว่าน่าสนใจตรงที่เราก็คือมันมันน่าสนใจต่างกันนั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นต่างสถานการณ์ใช่ปะมีโรงแรม มีซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ย มีตำรวจอะไรเงี้ย เออ อันนี้มันก็เป็นเหมือนคล้ายๆแบบโรงงาน packaging อะไรเงี้ย เออ มันก็เนี่ยแหละ เรา เราที่ชอบเล่นเกมแนวนี้ก็เป็นเพราะว่าชอบเล่นบริหารอะไรต่างๆนานาใช่ไหมล่ะ ใช่ โอเค เดี๋ยวลองเล่นนะ อัปเกรดอะไรได้บ้าง อ๋อ มี วี ไอ พี ด้วย ไหนวะ วี ไอ พี คือขึ้นมาแค่นี้เหรอ ให้เงิน อ่ะเดี๋ยวดูดูวิดีโอเพื่อเอาตังค์นะ เราต้อง ต้องเก็บเงินไว้ก่อน ได้มาแล้วเงิน โอเค ได้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้เป็น quest นะ เออ รู้สึกดีนะเว้ย คือด้วยแบบว่า interface แบบเพื่อแบบว่าตัวการ์ตูนตัวการ์ตูนอะไรเงี้ย เออ มันโอเคนะแบบแล้วระบบมันก็ดูดี มันก็โอเคจัดการดูดีอะเออ น่าสนใจ อันนี้เป็นแพ็กเกจที่เราทำสองร้อยแล้วอย่างไว อันนี้เราอัปเกรดได้ต้องเอ่อ packing machine อันที่สองต้องมีเงินหนึ่งหมื่นต้องมีเงินหนึ่งหมื่นดอลโอเค อันนี้มีแบบว่าทำให้มันเร็วขึ้นใช่ไหมเอาไว้ก่อน เอาอัปเกรดได้ อันนี้อัปเกรดอะไรอะ packing machine ให้มันเร็วขึ้นใช่ไหมอันนี้อัปเกรดคนนี่ไงยังมีความรู้สึกว่าว่าพออัปเกรด machine แล้วคนมันทำงานเร็วขึ้นอ่ะลองเพิ่มเงินเดือนอ่าเอ้ยกระฉับกระเฉงขึ้นเลยอ่ะเออกระฉับกระเฉงโอเค มีรถมาเพิ่มไหมไม่มี อันนี้คือโหลดของนานมากแล้วมันยังไม่หมด อันนี้น่าจะเป็นแบบอันนี้น่าจะเป็นแบบอ่า speed up packing ก็คือแบบตัวเครื่องมืออ่ะจะจะเพิ่มความเร็วใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีเนาะต้องดูโฆษณาแล้วก็อันนี้ speed อ่า speed การขนส่งจะเร็วขึ้น สองร้อย วิ speed ของอันนี้เหรอ แล้วก็มีการดูวิดีโอนะคะ ก็เหมือนเดิม อ่า ได้ครั้งละประมาณได้ครั้งละประมาณ สิบ นาที สิบ นาทีหรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงวะ น่าจะ หนึ่ง ชั่วโมงหรือเปล่า หรือว่าครึ่งชั่วโมงมันไม่แน่ใจ แล้วก็ได้maximum สุดก็ หก ชั่วโมงก็คือ ถ้าเราดูโฆษณาเงินที่จะได้ก็คือคูณ สอง อืมโอเค ได้เงิน อัปเกรด อัปเกรด เงินน้อยมากเลยนะคะ เล่นเกมแนว idle ก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็เหมือนบริหารนะ ต้องไม่ต้องรีบเร่งนะคะ แล้วก็เกมนี้ก็เวลาเราปิดเกมไปเข้ามาก็ยังได้เงินอยู่เนาะ มันดีตรงนี้เนี่ยแหละ เออ ตัวละครน่ารักดีอะ สูงกันไปไกลดีดูแล้วคนนี้ก็จะขับรถ เอ้ยอ๋อ นี่ไง เขาไปแพ็ค อันนี้วะนี่ไปวางตรงนี้ อ๋อ ไม่เห็นแล้วอะอ๋อ แล้วก็จะกลายเป็นกล่องละแล้วก็มาใส่รถ เออ น่ารักดีอะมีรถหลายคันด้วยเออทำทำอะไรน่ารักดีเนาะ อย่างเงี้ย คือก็ชอบอ่ะรถคันใหม่มาแล้ว ของเหมือนกันปะของเหมือนกันหมดเลย เพราะว่าเราต้องมีการอัปเกรดขึ้นได้แน่เลยแบบว่าเป็นของแบบแพ็คอย่างอื่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูดิ นี่ไง เอ่อ สร้างอันอันใหม่นะคะ ต้องใช้เงินสองร้อยล้าน สองร้อยล้าน ต้องเล่นนานแค่ไหนเนี่ย อันนี้เอ่อเครื่องมือ อันนี้unpack สินค้า โอ้ยังน้อยอยู่นะคะ ต้องการ up speed โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถเอ่อคลิกลิงก์ข้างล่างไว้ได้เลย ก็ใส่ไว้ทุกคลิปไว้อยู่แล้วนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปโหลดมาเล่นดู ก็เป็นเกมที่น่าสนใจค่ะ เป็น Editor Choice ด้วย เออแปลว่ามันต้องดีจริงนะคะ เล่นไปเรื่อยมันก็เพลินดีนะ แบบเวลาว่างๆ แบบเวลาเราเล่นเกม idle พวกเนี้ยก็จะเล่นตอนที่แบบดูหนังเงี้ยค่ะ เพราะมันไม่ต้องไม่ต้องกดมากอะเราก็เล่นตอนดูหนังเราทำอะไรอย่างอื่นด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยอะไรมันเพลินมันเพลินดีด้วยอ่าโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ก็จริงๆอะเกมแบบเนี้ยคนไทยไม่ค่อยเล่นกันส่วนมากคนต่างประเทศจะเล่นกันนะสังเกตปะแต่ยังมีคนไทยที่เขาอยากจะดูคลิปภาษาไทยอยู่ก็ก็เลยทำมาให้ดูนะคะ ก็ขอไลค์สักห้าไลค์แล้วกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยพูดสั่งครั้งที่สี่เนี่ยโอเคบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย